จุดหมายปลายทางสถานีสุดท้ายที่เราจะไปกันนะคะ คือกุลมักค่ะ ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาจอง ประมาณสองวัน เพราะว่าเราจะมาขึ้น เราจะพากันมาขึ้นเคเบิลนะคะ เป็นกระเช้าลอยฟ้า ที่จะพาเราขึ้นไปถึงกุลมักได้เลย โดยที่ไม่ต้องเดินไปหรือขี่ม้าไปนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่รถจะมาจอดส่งเราได้ค่ะ แล้วเราก็จะต้องขี่ม้าหรือนั่งรถเข้าไปตรงสถานีที่เขาจะปล่อยกระเช้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน รอพ่อต่อรองราคานะคะว่านั่งรถเข้าไปเนี่ย เขาจะชาร์จเราเท่าไหร่ แต่เท่าที่ฟังดูเนี่ย ระยะทางยังไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเลยนะคะ บอกว่า หนึ่งพันสองร้อย รูปีค่ะ คือแบบแพงมาก แต่เราก็ไม่รู้ไง เราก็นี่นี่กำลังต่อรองอยู่ตาคนนี้ เราไม่รู้ว่า เออ เขาราคาเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ มันไม่มีราคาตายตัว แต่สรุปก็คือจริงๆแล้ว เรามารู้ตอนขากลับนะคะว่า แค่คนละห้าสิบบาทเท่านั้น เอ้ย คนละห้าสิบรูปีเท่านั้น ต่อครั้ง สุดท้ายเราก็เสีย หนึ่งพันสองร้อย นะคะ เพื่อเข้ามาถึงตรงนี้ เขาแบบจัดสถานที่ได้แบบสวยอะ มีหิมะปกคลุมเลยนะคะ เรากำลังจะเช่ารองเท้าบูทนะคะ เพื่อใช้ใส่เดินบนน้ำแข็งนะคะ ราคาคู่ละหนึ่งร้อยรูปีค่ะ เดินกันไปค่ะ เดินไปก็กลัวลื่นไป คนเยอะมาก อันนี้คือทางเข้านะคะ เพื่อจะไปต่อคิวขึ้นกระเช้าไฟฟ้ากัน กระเช้านี้นะคะ เราไม่สามารถมาซื้อตั๋วได้ข้างหน้านี้นะคะ ตรงนี้มีไว้เพื่อ entry อย่างเดียว เข้าอย่างเดียวเลย เพราะว่าเราจะต้องซื้อและจองตั๋วเนี่ย ผ่านออนไลน์นะคะ จ่ายเงินเรียบร้อยเสร็จสรรพตกคนละ ราคาเขาเขียนไว้อะนะคะว่า แปดร้อย รูปี แต่ว่าเวลาจ่ายเงินเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันประมาณคนละ เก้าร้อย โดยประมาณนะคะ มันมีค่าภาษีค่านู่นนี่นั่นเบ็ดเสร็จ กระเช้าลอยฟ้านี่เรียกว่า Gondola นะคะ Gondola ride แล้วมันมีทั้งหมดสองเฟส เราเลือกขึ้นแค่เฟสเดียวนะคะ เพราะว่าเฟสที่หนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นไปสูงระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราจะไปเฟสที่สองเนี่ยเราต้องเปลี่ยนกระเช้า เปลี่ยนกระเช้าไม่ใช่มีปัญหา ปัญหาก็คือสูงเกินไป เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการหายใจนะคะ เรื่องออกซิเจนไม่พอ สำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย หรือว่าเด็กน้อยเนี่ย ก็จะไม่ขึ้นไปกันนะคะ แค่เฟสหนึ่งก็พอแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นรักสนุกทุกถนัด นี่ก็คือเป็นบรรยากาศการต่อคิวขึ้นกระเช้ากอนโดล่ากันนะคะ คือแบบว่าคนเยอะมากต่อคิว ไม่อยากจะนับเลยว่ามีผู้โดยสารทั้งหมดกี่คนที่ต่อคิวกันอยู่นี่ ยืนรอจนเมื่อยอ่ะ เอาต่อคิวอย่างเดียวเนี่ย เพื่อที่จะได้ขึ้นนะคะ เป็นชั่วโมง กระเช้าหนึ่งนั่งได้หกคนห้ามเลือกนะคะ ว่าฉันมากับครอบครัวสี่คน ฉันจะนั่งด้วยกันสี่คน แล้ว เอ่อ เอาคนอื่นมาแจมสองคน ไม่รู้ว่านักกระเช้าเวลานั้นที่เราจะไปขึ้นน่ะเหลือกี่ที่ เราเติมไปให้เต็ม เลือกไม่ได้นะคะ อันนี้แอบส่องคนที่เขาขึ้นไปก่อน หนทางยังอีกยาวไกล เข้าคิวไป แม่นั่งก่อนละ ไม่ไหวจะยืน อ่า ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ นี่เป็นแถวสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะได้ขึ้นเขาก็ปล่อยกระเช้าตลอดเวลานะคะ กระเช้าไม่ได้ขาดนะคะ แบบว่า เออ มีกระเช้าขาดช่วงอะไรไม่มีนะคะ ออกตลอดเฟสหนึ่งกับเฟสสอง ราคาก็เหมือนกับจ่ายอีกเท่าตัวนะคะ เข้ามาด้านในแล้ว ก็ยังต่อคิวต่อไปเราต้องขึ้นให้ไวด้วยนะคะ เขาไม่จอดนะ เขาจะไหลไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ช้าๆ รีบขึ้น พ่อไม่ได้ขึ้นนะคะ กระเช้านี้ เพราะว่าที่นั่งหมด มีคนมาขึ้นก่อนเราสามคน แล้วก็เราสามคนแม่ลูกเต็มพอดี ออกแล้วค่ะ ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็คือ หนึ่ง กิโลเมตรครึ่งนะคะ
मेरे को लग रहा है कि ठीक है, धूप भी ठीक है।
เราจะเดินมาเองหรือเราจะขี่ม้าขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าบอกเลยว่ามันลำบากมากนะ แล้วก็น่ากลัวอันตรายด้วย เรานั่งกระเช้าดูอยู่ข้างบนดีกว่า แต่เนื่องจากกระเช้าที่ปิดนะคะ ปิด ปิดสนิทหมดเลย ไม่เปิดนะคะ เราก็ถ่ายได้ผ่านกระจกเท่านั้น
है।
เป็นการเปิดประสบการณ์การนั่งกระเช้าลอยฟ้าในอินเดียเป็นครั้งแรกนะคะ หมิงเคยนั่งแล้วที่ เอ่อ ราชคฤห์ เอ่อ เป็นเก้าอี้นะคะ แบบว่าเปลือยๆเลย นั่งไปเลย อันนั้นก็จะเป็นอีก อีกประสบการณ์หนึ่ง แบบเสียวๆ วูบๆ เย็นๆ แต่อันนี้คือดูแล้วจะปลอดภัยกว่านะคะ ปิดหมดนั่งไปแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะคะ แล้วก็เช้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไปจองออนไลน์แล้ว แล้วเราก็จะได้ตั๋วมาเลย ไม่ใช่นะคะ เขาจะมี เอ่อ วันที่เราจะบุ๊กได้ด้วย เช่นว่าเราจะบุ๊กวันเนี้ย แล้วมันเต็ม เขาก็ไม่ให้เราบุ๊กนะคะ เขาก็จะบอกว่า เอ่อ วันนี้ว่าง วันนั้นว่าง นี่หมิงบุ๊กตั้งแต่ก่อนปีใหม่ มาถึงก็จัดการบุ๊กเลย แต่ว่าเขาไม่ว่างนะคะ มาได้เอาวันที่สอง ก่อนจะกลับนี่เองคือเป็นช่วง peak season เนี่ย ก็จะใช้เวลา book นานหน่อย สักประมาณ สามสี่ วันนะคะ กว่าจะได้
ये मजेदार है।
ถึงแล้วนะคะ เฟสหนึ่ง แล้วเราก็จะลงไปเดินเล่นกันค่ะ ข้างล่าง เราจะไม่ไปเฟสสองนะคะ เอาแค่นี้พอ เสร็จแล้วก็ลงบันไดไปค่ะ เพื่อที่จะไปชมวิวหิมะ แล้วก็ภูเขารอบๆนี้นะคะ คลิปหน้ามาต่อค่ะ